สวัสดีทุกคน เช้าวันใหม่ ป้าต้อยรดน้ำข้าวโพด รดน้ำผัก ข้าวโพดบวบ ถั่วฝักยาวแตงกวา เช้านี้หมอกตกลมไม่พัด นี่บวบ โตไว จะขึ้นบ้านแล้วนี่ บ้านของบวบ แม่มันโตไวเพราะบ้านจริงๆไง ฮะ มันชอบ ชอบต้นไม้
มันชอบไม้ มันไม่ชอบเชือก
บวบยืดไวมากเลย
มันชอบธรรมชาติ
ชอบธรรมชาติ ดูดิ เกาะกันเต็มเลยอ่ะ ดูแม่ทำ <laughs> แล้วก็จะเลื้อยขึ้นบ้านไป ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวไม่ชอบไม้บ้านมั้งเหรอแม่ ฮะ ถ้าเอามาปักจะขึ้นไวไหม
ถ้าเอาถ้าเอาไม้บ้านมาปักใส่จะไว จะรีบยืดเลย
รีบยืด ถั่วฝักยาวบอกได้แต่ไม้ลวก
ชอบไม้บ้าน
จะเอาไม้บ้านมั่ง
เริ่มยืดแล้ว
ฮะ
เริ่มยืด
ในทุกคนแตงกวา หลังจากได้บ้านใหม่ โตไวมาก
คืนเดียว
คืนเดียวยืดเยอะเลยอ่ะ โอ้จับบ้านใหม่แล้วด้วยแม่ ดูดิจับบ้านใหม่แล้วอ่ะ บ้านไม้เนี่ย ไม่ชอบบ้านเชือก ชอบบ้านไม้
กิ่งยางนาที่ตัดลงอ่ะ
ดูดิ ขนาดปักตอน ปักตอนสายเลยนะ แม่ปักตอนไหน
ก็ตายแล้ว
เอามาปักเลยไง จับบ้านแล้วอะ แม่นี่ติดเชือกแล้วเนี่ย ต้องตัดเชือกออกแล้วเนี่ย
ไม่ต้องตัดเดี๋ยวเขาก็พันเขา
ก็ต้นมันโตไประหว่างเชือกอะ แตงกวา แตงกวาชอบบ้านไม้ ไอ้นี่ก็จับเชือกเหมือนกันนี่แม่
เขาไม่จับไม่ใช่เชือกไม่จับหรอกแต่พอมีไม้แล้วโตไวเขาชอบมาจับ
มีไม้แล้วโตไว อยากจะโตแข่งกับไม้ <laughs>
มาแล้วโตไว
ข้าวโพดก็โตไว โตไว โตไว อันแน่ อันแน่ โตไว ไปเล่นอีกแล้ว ไปเล่นอีกแล้ว <laughs> นี่แตงโม ใช่เปล่า
ไหน
เนี่ย
ไม่รู้ทำบ้าง
ไม่รู้นะ แต่มีถุงอยู่ว่าเป็นแตงโม ข้าวโพด อันนั้นอะไรอ่ะ
ไปเจ็บดอก
กระเจี๊ยบดอก แม่ถ้าทานตะวันปอยขึ้นเนี่ยขุดไปปลูกที่อื่นได้ไหม
แล้วขุดแล้วก็ปล่อย
เหรอ กระเจี๊ยบ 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 กระเจี๊ยบฝัก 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 ป้าต้อยตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบต้นมะลิซะโป่งเลย โปร่ง
แม่ว่าดูดีนะ
ดีแบบไม่มีแมลงเยอะ มะริดมะริด
ตัดแต่ใบไม่ได้ตัดกิ่ง
ตัดตัดแต่งใบตัดแต่งใบอย่างเดียวไม่ได้ตัดกิ่ง เอาใบออกบ้าง ต้นมะริดไม่ผลัดใบ มาแล้วผู้ช่วยมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเดินหาวมายังไงวะน่ะ นอนไม่พอเหรอ เลยแล้วแม่ทำอยู่ตรงนู้น อันนี้อะไรเนี่ยแม่ บวบ ไม่ใช่ ฟักทอง แตงโม แฟง กล้วยอันนี้กล้วยไข่ นี่บ้านของมะละ บ้านของมะละยังไม่เสร็จเลยเสร็จยังบ้านมะละแม่ เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆรอเขาขึ้นนะ
เมื่อวานแม่เหลือจะ ทำบ้าน แตงกวาเอามาไว้
โอ้ย น้องสาวกินใบข้าวโพดหมดแล้ว อืม กินใบข้าวโพดแล้วนะดูดู อือหือ อือหืออร่อย อร่อยไหมน้องสาวโอ้โหใบข้าวโพด พอได้ไง หญ้าไม่มี หายากไงหญ้า อืมหายากถากไปหมดเลยไม่เหลือให้หนูเลยไง
เออแม่ว่าทำไมยอดข้าวโพดแม่มันพับลงมาที่แท้โดน
<laughs> แม่สงสัยทำไมยอดข้าวโพดหาย <laughs> อืม ฮะ <laughs> อุ๊ยเจอน้ำ ยอดข้าวโพดแม่หายเหรอฮะ หนูเอาไปปะหนูกินไปแล้วบอกแม่ดิ หนูกินไปแล้ว มาละ มาละก็จับบ้านแล้ว แล้วก็ขึ้น
เจี๊ยบฝักแม่โตไว
ใช่ อยู่ในบ้านมาละ มะระเล็กหรือใหญ่อะแม่
มะละใหญ่สองมะละเล็กหนึ่ง หลุมนู้นเล็ก เออเอาแล้วเอาแล้วสองพี่น้องช่วยกันแล้วเอา
อันนี้ใบเล็ก โอ้โห เอาช่วยกันเลย
ช่วยกันแล้ว
ช่วยกันเลย เอา เอา แหม ใบข้าวโพดที่มันอร่อยจัง <laughs> มะระมี อันนี้ใหญ่ ใหญ่สอง เล็กหนึ่ง มะริด มะริด โอ้โห อือหือ ช่วยกันกินใหญ่เลย เอา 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 ชื่นใจไหม อืม ติดฟัน ติดฟัน อ่ะ อือหือ ฟินเลยนะ นอนใต้บ้านบวบ <laughs> หมอกเต็มเลย คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ